ใครกำลังมองหาสมาร์ทโฟน แบตอึด 5,000 มิลลิแอมใช้งานได้อย่างยาวนานตลอดทั้งวัน จอสว่างสีสันสวยสดใสใหญ่เต็มตา แถมยังได้กล้องถ่ายแบบชัดๆ 50 ล้านพิกเซล ในราคาไม่เกิน 5,000 บาท ตัวนี้เลย Samsung Galaxy A04s เกิดเป็นนักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้จะมาแนะนำสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าคุ้มราคามาก ๆ เลยนะครับ คุณจ่ายเงิน 4,999 บาทให้กับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับ คุณจะได้ทุกอย่างที่คุณต้องการเลย คนส่วนใหญ่ต้องการอะไรบ้างครับ ต้องการแบตอึด โอ้โห สมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับ แบตอึดมากๆ ใช้งานเนี่ยข้ามวันอย่างแน่นอนนะครับ บางคนใช้ไม่เยอะข้าม 2 วันสบายๆเลยนะครับ คนส่วนใหญ่ต้องการอะไรอีก ต้องการจอสวยจอใหญ่ อยากจะบอกเลยว่ายี่ห้อนี้เนี่ยเขาเชี่ยวชาญเรื่องการทำจอมากๆนะครับเขาทำจอขายคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นจอที่เขาใส่มาให้คุณเนี่ยจะต้องเป็นจอที่สว่างสีสันสดใสและสวยงามมากๆเลย แล้วยังต้องการอะไรอีก ต้องการกล้องที่ถ่ายรูปชัดๆ สวยๆ จัดไปครับ รุ่นนี้ให้กล้อง 3 ตัว เลนส์หลักความละเอียดสูงสุด 50 ล้านพิกเซลเรียกว่าถ่ายกันแบบคมๆ ชัดๆ สวยๆ กันไปเลย ทั้งหมดนี้นะครับ คุณจ่ายเพียง 4,999 บาท แถมยังเป็นยี่ห้อซัมซุงที่มีศูนย์บริการหลังการขายคอยดูแลคุณ ทั่วประเทศอีกต่างหาก นี่คือ Samsung Galaxy A04s เริ่มต้นจากดีไซน์นะครับ พามาดูฝาหลังของ Samsung Galaxy A04s กันก่อนนะครับ ฝาหลังเป็นแบบ glossy เงางามแบบนี้เลยนะครับ แล้วเขาจะมี 2 สีให้เลือกนั่นก็คือสีเขียวกับสีดำนะครับ สีที่ได้มารีวิวนี้คือสีเขียวนะครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆ เขาจะเป็นสีเขียวแบบเขียวเข้มๆซึ่งมันจะเป็นเขียวแบบที่ดูผู้ดีผู้ดีหน่อย ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเห็นฝาหลังสมาร์ทโฟนสีเขียวแบบนี้นะครับ ซึ่งผมถือว่าเป็นฝาหลังที่สีสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ชอบมากๆเลยกับแผงกล้องนะฮะที่เหนือกว่าแผงกล้องใดๆ นี่คือแผงกล้องที่ไม่ต้องมีแผงกล้องครับ <laughs> ก็เรียบๆง่ายๆแบบนี้เลย คือเราไม่ต้องไปอะไรเยอะนะครับ แล้วมันทำให้ถือจับถนัดมือด้วยนะครับ รุ่นนี้ได้กล้องถึง 3 ตัวเลยนะ ตัวสีเขียวของ body เขานะครับ จะลามมาจนถึงด้านข้างขอบตัว body เครื่องแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวเครื่องก็ไม่หนามากนะครับ ประมาณ 9.1 มิลลิเมตรนะครับ ถือว่าบางอยู่ น้ำหนัก 195 กรัม พลิกมาด้านหน้าเลยนะครับ ก็จะเห็นหน้าจอ โอ้โห นี่คือหน้าจอขนาด 6.5 นิ้วนะครับ เป็นจอ PLS LCD หรือ Samsung เรียกว่า Infinity Display นะครับ เป็นจอที่มีขนาดใหญ่และสีสันสวยงามมากๆนะครับ ความสว่างจอเนี่ยต้องบอกเลยว่า Samsung เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์รุ่นล่างๆ หรือรุ่นราคาประหยัด เขาก็พิถีพิถันที่จะให้จอที่มีคุณภาพสูงมา ซึ่งถ้าใครที่ชอบจอสว่างสีสันสดใสเอาไว้ดูความบันเทิงเล่นเกมดูหนังฟังเพลง จอนี้จะมีประสิทธิภาพดีมากๆเลยครับ แถมยังมี refresh rate 90 Hz ให้มาด้วยนะครับ แถมกระจกหน้าจอรุ่นนี้นะครับยังเลือกใช้เป็น Gorilla Glass ด้วยนะครับ รุ่น 3 ซึ่งจะให้ความแข็งแรงของหน้าจอได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ต่อมาเรามาดูเรื่องของสเปคนะครับของ Samsung Galaxy A04s ตัวนี้นะครับ หลายคนอาจจะมีชุดความเชื่อเดิมๆนะครับบอกว่าสมาร์ทโฟนในระดับ
Okay.
4,000 กว่าบาทเนี่ยโอ้โหมันก็จะต้องมีความเร็วแรงหรือการตอบสนองต่อการใช้งานไม่เยอะมาก คือเราจะคาดหวังอะไรมากไม่ได้ แต่ผมอยากจะบอกว่าในปีพศนี้นะครับอย่าง 2022 นี้นะครับสมาร์ทโฟนระดับ 4,999 บาท คุณคาดหวังความเร็วแรงความไหลลื่น การทำงานในตัวเขาเนี่ยสบายๆครับ นี่ อย่าง Samsung Galaxy A04s ตัวนี้นะครับ เขาเลือกใช้ชิปเซตเป็น Exynos 850 นะครับ Exynos 850 ตัวนี้เป็นชิปเซตระดับ 8 นาโนเมตร แล้วเป็นชิปเซตที่มีแกนสมองในการทำงาน 8 แกน โดยทั่วไปแล้วเนี่ยสมาร์ทโฟนทั่วๆไปเขาก็จะแบ่ง 4 แกน เป็นแกนประหยัดพลังงาน แล้วอีก 4 แกนเป็นแกน performance ใช่ไหมครับ แต่ Exynos 850 ตัวนี้นะครับ
Okay.
เน้นไปที่แกนประหยัดพลังงาน คือมีแกนประหยัดพลังงานเป็น ARM Cortex A55 8 แกนเลย แต่เขาใช้วิธีการดัน speed clock ของทั้ง 8 แกนตัวนี้ขึ้นให้มันสูงไว้เลย คือทุกแกนในนี้นะครับ run ที่ speed clock 2.0 กิกะเฮิรตซ์เรียกว่าเป็นการดันขึ้นสูงนะฮะเหมือนฟุตบอลเน้นแนวบุก <laughs> เสร็จแล้วทุกตัวเป็นแกนประหยัดพลังงานหมดเลย จึงได้ประสิทธิภาพที่ดีมาก ๆ ครับ สมาร์ทโฟน 4,000 กว่าบาท เดี๋ยวนี้ทำ AnTuTu แสนกว่าๆแล้วนะครับ เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ ใช้งานได้ไหลลื่น รวดเร็วคล่องแคล่ว ทุกฟังก์ชันการทำงานทุกการใช้งานอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย แรมให้มา4กิกครับ แล้วก็ยังมีระบบ RAM Plus นะครับ เป็นการดึงเอา ROM ที่ว่างอยู่มาทำเป็น RAM ทำได้อีก4กิกนะครับ RAM Plus นี่มีประโยชน์มาก ๆสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นราคาประหยัดที่มีแรมไม่เยอะ เพราะว่าเจ้า RAM Plus ตัวนี้นะครับเขาจะช่วยเรื่องของการทำ cache การที่คุณเปิดแอปค้างไว้แล้วสลับไปหน้าแอปอื่น แล้วกลับมามันจะช่วยให้แต่ละแอปเนี่ยยังคง state ในการทำงานไว้ได้ หรือคุณเปิดเบราว์เซอร์ค้นหาข้อมูลเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่หลาย ๆ แท็บ มันก็จะรักษาแท็บเหล่านี้โดยที่ไม่ต้อง reload ใหม่ ตัวนี้มีประโยชน์มาก ๆ นะครับ เปิดไว้ใช้เลย เปิดได้สูงสุดถึง4 กิกะไบต์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ROM นี่ตามราคาครับ ตามสัดส่วนราคาของรุ่นเขานะครับ ก็ได้ ROM มา 64 กิก แต่ถ้าคุณคิดว่าใช้ไม่พอ ซึ่งจริง ๆ ผมว่าทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยพอแล้วล่ะ เด็ก ๆ นี้ถ้าเอาไปลงเกมนะ 64 กิกแป๊บเดียวหมด รุ่นนี้ ใส่ช่อง Memory Card มาให้คุณสามารถใส่ Memory Card เพิ่มได้ครับ เพิ่มได้สูงสุดถึง1เทราไบต์เลยทีเดียวนี่ มีข้อแม้ว่าเลือกใช้แรมที่มี speed สูงๆหน่อยนะ เพราะว่าอย่าง Samsung เนี่ยเขาใส่ตัว card reader มาเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงมี speed สูงอยู่แล้ว ถ้าคุณเลือกใช้ Memory ที่มี speed สูงๆนะครับใส่เข้าไป คุณก็จะได้ประสิทธิภาพใกล้เคียงกับระดับเดียวกันกับที่ ROM เขาทำงานได้เลยทีเดียว ต่อมาคือเรื่องของแบตเตอรี่ครับ Samsung Galaxy A04s นะครับให้แบตเตอรี่มา 5,000 มิลลิแอมซึ่งถือว่าเป็นขนาดแบตเตอรี่ที่มาตรฐานสำหรับคนไทยไปแล้วนะครับ ถ้ายี่ห้อไหนให้มาไม่ถึง 5,000 เนี่ยมีเคืองอย่างแน่นอน <laughs> แต่ในบรรดาแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมเนี่ยใครๆก็ 5,000 มิลลิแอมมันต้องดูลึกๆลงไปอีกครับว่าแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเขามีการจัดการพลังงานได้ดีแค่ไหน นะฮะต้องดูลึกๆลงไปด้วยนะครับ ดูไปยันฮาร์ดแวร์ ดูไปยันส่วนประกอบ ดูไปจนถึงตัว OS ตัว ROM ที่จะช่วยจัดการพลังงานได้ด้วยนะครับ อย่าง Samsung Galaxy A04 ตัวนี้นะครับ ผมว่าเขาออกแบบมาให้ใช้งานแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมได้อึดได้อย่างยาวนานอย่างแท้จริงนี่ไล่ไปดูทีละเรื่องจากเรื่องที่พูดไปแล้วนะครับ อย่างเช่นชิป Exynos 850 ตัวนี้เป็นแกนประหยัดพลังงาน 8 แกนเลย เพราะฉะนั้นตัวชิปเซ็ตกินพลังงานน้อยอย่างแน่นอน หน้าจอนะครับ บางคนอาจจะบ่นว่าอุ้ยให้มาหน้าจอ HD Plus เอง จริง ๆ แล้วการได้หน้าจอระดับ HD Plus เนี่ยเหมาะมากๆ เพราะว่าคุณจะได้หน้าจอที่ไม่กินแบตไงครับนี่แล้ว Samsung จัดจอมาแบบสว่างสีสันสดใสเลยนะ แต่พอความละเอียดไม่สูงมากเนี่ยทำให้เขาไม่กินแบตใช้งานได้อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมไปถึง Android 12 บน One UI เวอร์ชัน4.1 ที่ Samsung จัดมาให้ ROM ตัวนี้นะครับมีระบบจัดการพลังงานที่ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนใช้งานสมาร์ทโฟนในรูปแบบไหนก็ตาม บางคนนะครับชื่นชอบการเล่นโซเชียลโอ้โห คนเล่นโซเชียลเนี่ยเขาจะหยิบมือถือขึ้นมาแทบจะทุกนาทีเลย หรือบางทีหยิบขึ้นมา 1 ครั้ง เปิดหน้าจอเป็นเวลานานๆ ใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลานานๆ ถ้าเจอแบบนี้เข้าไปนะครับระบบจัดการพลังงานสำคัญมาก ต่อให้คุณมีแบตเยอะแค่ไหนก็ไม่รอด เจอพฤติกรรมแบบนี้ใช่ไหมครับ หรือบางคนชอบดูหนังฟังเพลง โอ้โห คนฟังเพลงนี่เขาเปิดเพลงกันยาวๆทั้งวัน คนดูหนังก็นั่งดูซีรีส์ดูทีละหลาย ๆ EP ดูกันทีเดียวจบเรื่องกันไปเลยนะฮะ ยาวนานขนาดนี้ระบบจัดการพลังงานของสมาร์ทโฟนรุ่นนั้นก็ต้องดีด้วย หรือบางคนชอบเล่นเกมเด็กวัยรุ่นชอบเล่นเกมใช่ไหมครับ เอาสมาร์ทโฟนไปเล่นเกมโอ้โหเล่นกันแบบยาวนาน ตีกันลุยกันแบบ หลาย ๆ ชั่วโมงใช่ไหมครับ ถ้าระบบจัดการพลังงานไม่ดีก็จะไม่สามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน ต่อให้คุณมีแบตเตอรี่เยอะแค่ไหนก็ช่าง เพราะฉะนั้น Samsung Galaxy A04s ตัวนี้นะครับ เน้นมาเรื่องของการทำให้แบตอึด ให้คุณใช้งานได้อย่างยาวนานอย่างแท้จริง แบตหมดแล้วก็ไม่ต้องห่วงชาร์จกลับได้อย่างรวดเร็วด้วย เพราะว่ารุ่นนี้เขารองรับชาร์จเร็ว 15 วัตต์ เรื่องของ spec กล้องนะครับ Samsung Galaxy A04s ก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ อย่างกล้องหลังเนี่ยเขาจัดมาให้ถึง 3 ตัวเต็มๆเลยโอ้โหเรามาดู spec กล้องกันครับ เริ่มจากกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลังนี่เลนส์หลักนะครับ 50 ล้านพิกเซลเลย โอ้โห ถ่ายรูปออกมาคมชัดอย่างแน่นอน แล้วเลนส์อีก 2 ตัวก็คือเลนส์ macro แล้วก็เลนส์ depth sensor อย่างละ 2 ล้านนะครับ ถ่ายรูปออกมาจะสวยแค่ไหน ผมให้น้องดรีมสาธิตการถ่ายภาพด้วย Samsung Galaxy A04s ให้ดูครับ
สวัสดีค่ะดีมรับช่วงต่อจากพี่หลามเรื่องกล้อง Standby นอกสถานที่เช่นเคยในวันฝนพรำแบบนี้เลยนะคะ อยู่กับกล้องของ Samsung Galaxy A04s ค่ะ ตัวนี้เนี่ยกล้องหลักเขาให้ความละเอียดมาถึง 50 ล้านพิกเซล ซึ่งสามารถถ่ายภาพได้คมชัดเก็บรายละเอียดได้เฉียบสุดๆเลยค่ะ ตัวนี้ที่เอาไปถ่ายวิวทิวทัศน์นะคะ หรือว่าจะไปถ่ายภาพน้องนางแบบเนี่ย เมื่อซูมเข้าไปเห็นดวงตาก็ต้องบอกว่าดวงตายังชัดเจนอยู่เลยนะ ใครที่ชอบแต่งภาพนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถนำไป crop นำไปปรับแต่งจะขยายจะซูมอะไรก็ยังคงรักษาเรื่องของรายละเอียดภาพได้อย่างดีเลย ส่วนเลนส์อีกตัวหนึ่งเป็นเลนส์ Depth Sensor เพื่อการถ่ายภาพหน้าชัดหลังละลายค่ะ ตอนนี้ก็เอาไปถ่ายกับนางแบบมาเหมือนกัน ต้องบอกว่าเขาสามารถเลือกละลายฉากหลังได้สูงสุดถึง 7 ระดับเลยค่ะ ความแม่นยำในการตัดฉากหลังถือว่าทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ตัดได้ค่อนข้างแม่นยำเลยนะ รวมไปถึงสาวๆที่กังวลเรื่องผิวเราจะไม่เนียนไม่สม่ำเสมอหรือเปล่า เขามี skin tone ด้วย เราสามารถเลือกปรับได้ถึง 8 ระดับเลย ต้องการให้ผิวหน้าเราเนียนเบอร์ไหนก็ปรับได้ดั่งใจเลยค่ะ นอกจากนี้เวลาเราถ่ายภาพจากกล้อง Portrait แล้วค่ะ ใครที่ยังไม่พอใจว่าฉากหลังมันยังเบลอไม่ดี หรือแบบว่าเราต้องการอะไรที่มันแตกต่างเนี่ย เราสามารถไปเลือกปรับฉากหลังหรือว่า background ข้างหลังเนี่ยให้เบลอมากกว่าเดิมก็ได้ หรือว่าเขามีลูกเล่นจะสร้างเป็นวง bokeh หมุนวนก็ทำได้ จะทำให้ภาพดูเป็นมิติแบบซูมเข้าอย่างเงี้ยหรือว่าซูมออกก็ทำได้ค่ะ หรือว่าจะตัดสีฉากหลังเลยเนี่ยก็เลือกเปลี่ยนกันได้ตามใจตามความชอบของแต่ละคนเลย และเลนส์ตัวสุดท้ายเป็นเลนส์ macro เพื่อการถ่ายภาพในมุมที่ใกล้มากๆเลย เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากทำอะไรซ้ำซากเดิมๆแบบไม่อยากถ่ายภาพให้ซ้ำคนอื่นนะคะตัวของเลนส์ macro จะถ่ายภาพเข้าไปใกล้วัตถุได้สูงสุดถึง 4 เซนติเมตรด้วยกัน อย่างเช่นถ้าเราจะถ่ายดอกไม้เนี่ย การถ่ายดอกไม้มันก็จะดูทั่วๆไปไง แต่ถ้าเราเปิด macro แล้วเราซูมเข้าไปปุ๊บ เราจะสามารถถ่ายเห็นเกสรดอกไม้ได้เลยและภาพที่ได้ก็ถือว่าคมชัดทีเดียวเลยนะ รวมไปถึงนอกจากนี้ยังมีฟิลเตอร์ให้ได้ปรับย้อมสีกันหลากหลายโทนค่ะ ใครชอบแบบไหนก็คือมีลูกเล่นให้ปรับเลือกกันได้ตามใจเลย ส่วนเรื่องของการเซลฟี่ตัวนี้สามารถถ่ายเซลฟี่แบบหน้าชัดหลังละลายได้ค่ะ เรื่องของการเบลอฉากหลังปรับได้เหมือนกล้องหลังเลย คือปรับได้ถึง 7 ระดับ ปรับ skin tone ได้ถึง 8 ระดับนะคะ หรือถ้าใครแบบว่ามีเพื่อนมาเซลฟี่ด้วยเนี่ยสามารถเปิดเป็น groupie เป็นภาพที่กว้างมาจากเดิมนะคะ ใครที่ชอบถ่ายภาพเซลฟี่ด้วยตัวเองคนเดียว หรือจะถ่ายกับเพื่อนก็คือ สามารถปรับได้ตามใจตามการใช้งาน และก็ตามแต่ละสถานการณ์ของแต่ละคนเลย และปัญหาเวลาเซลฟี่ที่บางทีเรากดชัตเตอร์ไม่ถนัดพอจะกดปุ๊บกลายเป็นมุมภาพมันเปลี่ยนหรือแบบว่ากล้องถือไม่ถนัดเนี่ยเขายังมี palm selfie ค่ะก็คือเราจับกล้องใช่ไหมเราชู 5 นิ้วปุ๊บภาพเขาก็จะจับแล้วก็กดถ่ายให้อัตโนมัติเลยก็สะดวกมากๆใครที่เป็นสายเซลฟี่ต้องการภาพที่มันเป๊ะมันปังทุกมุมมองก็ใช้ palm selfie ก็ทำให้การถ่ายเซลฟี่เรามันง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะโดยภาพรวมเรื่องกล้องของ Galaxy A04s ต้องบอกว่าเขาก็ให้มามากถึง 3 ตัวนะคะถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยแถมกล้องเลนส์หลักถึง 50 ล้านพิกเซลเนี่ยเกินราคามากๆใครที่ชอบถ่ายรูปตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ทีเดียวนะ
เป็นไงครับคุณผู้ชมดูรีวิวและดูตัวอย่างการใช้งานแล้วนะครับ คุณจะเห็นได้ว่า Samsung Galaxy A04s เครื่องนี้นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ กับราคาของเขานะครับ 4,999 บาท โอ้โห ถือเป็นสมาร์ทโฟนที่เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าคุณจะใช้งานในรูปแบบไหนก็ตามนะครับ ชอบเล่นโซเชียล โอ้โห ตัวนี้แบตอึดสาแก่ใจอย่างแน่นอน ชอบดูหนังฟังเพลงก็ยาวๆกันไปเลยครับ ชอบเล่นเกมก็สนุกสนานบันเทิงดี ชอบถ่ายรูป โอ้โห รุ่นนี้ในระดับราคาแค่นี้ถ่ายรูปได้สวยแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเครื่องแพงกว่านี้เลย ซื้อในระดับราคานี้แล้วเปลี่ยนเครื่องปีละครั้งน่าจะคุ้มค่ามากกว่านะครับ ไปหาซื้อได้ที่ Samsung Brand Shop ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับ หรือจะสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ ที่เว็บไซต์ samsung.com/th